ตอนที่ ยี่สิบห้า ผ่านความทุกข์ยากลำบากมานับพันหมื่น สำเร็จธรรมถูกตีกระหม่อมทะลุสหโลกธาตุ เมื่อพระสิ้นคงเช็ดถูที่โต๊ะบูชาก็ได้พบว่ามีแจกันหยกขาว มีน้ำเต็มแล้วก็มีกิ่งหลิวปักอยู่ เธอเคยได้ยินว่าไต้ซือบอกว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ไต้ซือเมียวซ่านจะสำเร็จธรรม เธอจึงดีใจจนออกนอกหน้าโยนผ้าเช็ดโต๊ะทิ้งแล้วก็รีบวิ่งมาในห้องนอน ประจบกับหยงเหลียนกำลังนำดอกไม้ไปบูชาพระ ทั้งสองไม่ทันระวังตัวก็เกิดชนกันขึ้น ล้มกันไปคนละทาง เมื่อหยงเหลียนได้สติก็มองหา สิ้นคงแล้วก็พูดว่า เธอก็ยังเป็นแบบเนี้ยกระโดกกระเดกเหมือนเดิม มีเรื่องอะไรกันหรือ จึงเที่ยววิ่งชนคนจนเจ็บไปหมด เมื่อสิ้นคงได้สติก็ยกมือขึ้นไหว้แล้วก็พูดว่า อาจารย์หยงเหลียน เพราะฉันเห็นแจกันหยกขาวเนี่ย มีน้ำมีกิ่งหลิว จึงดีใจขึ้นมา คิดจะไปเรียนท่านไต้ซือให้รู้ จึงวิ่งอย่างไม่มีสติไปชนอาจารย์เข้า โปรดอภัยให้ด้วย หยงเหลียนจึงพูดขึ้นว่า มีเรื่องนี้จริงหรือ สิ้นคงก็ตอบว่า เรื่องนี้เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่กล้าโกหกหรอก หยงเหลียนพูดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น เธอเอาดอกไม้เนี่ยไปถวายพระนะ ฉันจะไปเรียนไต้ซือเอง เมื่อสิ้นคงรับดอกไม้แล้ว ก็เข้าไปในห้องของหยงเหลียน แล้วก็เข้ามายังห้องของไต้ซือ ก็เห็นไต้ซือเนี่ยกำลังเสวนากับแม่อุปถัมภ์อยู่ เมื่อเห็นหยงเหลียนเข้ามา ก็ตรัสขึ้นว่า เออ หยงเหลียน เธอมาพอดี ฉันกำลังมีเรื่องจะพูดกับเธออยู่พอดี ประมาณว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่ฉันจะสำเร็จธรรมแล้ว เมื่อคืนเข้าสมาธิก็เกิดมีดอกบัวขาวบานขึ้นกลางใจ กลัวว่าจะเป็นเพียงลางสังหรณ์ หยงเหลียนก็นำเรื่องแจกันหยกขาวที่มีทั้งน้ำแล้วก็กิ่งหลิวเล่ามาเล่าให้ฟัง ไต้ซือเมี่ยวซ่านตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นธรรมสัมพันธ์ก็มาถึงแล้ว ขอให้พวกเธอได้จัดแจงสถานที่ หอหลิงหลง ฉันคงเข้าไปเงียบๆอย่างที่นั่นอย่างเงียบๆ เมื่อหยงเหลียนออกไป สั่งงานกับพวกพระให้ช่วยจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้ว ไต้ซือเมี่ยวซ่านก็เข้าไปชำระสะสมพระวรกายด้วยน้ำหอม เปลี่ยนจีวรชุดที่สง่างาม หลังจากนั้นก็เสด็จขึ้นสู่หอหลิงหลง เสด็จขึ้นประทับบนโต๊ะฌานเพื่อเข้าสู่สมาธิ แม่อุปถัมภ์และหยงเหลียนก็นำเหล่าภิกษุณีแบ่งออกเป็นสองขบวนยืนประดับอยู่ทั้งซ้ายและขวา เมื่อกล่องปลาไม้ถูกเคาะให้เป็นจังหวะ ควันธูปลอยอบอวลแล้ว พระทุกรูปก็เริ่มสวดมนต์ คูรางคมธารณีสูตร กล่าวฝ่ายเด็กน้อยเซิ่งอิง เขากำลังเตรียมเรื่องซุกซนอยู่ ก็มีใจต้องการที่จะก่อกวนไต้ซือ เมื่อตื่นขึ้นในตอนเช้า เขาก็ไม่สนใจที่จะรับประทานอาหารเช้าเลย รีบวิ่งตรงเข้ามาที่วัด ก็เห็นพวกพระภิกษุณีกำลังชุลมุนกันอยู่ ทั้งยังได้ข่าวว่าท่านไต้ซือจะบรรลุมรรคผลสำเร็จเป็นพระพุทธในวันนี้ ทำให้เขารู้สึกแปลกใจมาก จึงเผ่นขึ้นไปดูบนหอ ในขณะนั้นประชาชนที่อยู่ตามเชิงเขาก็ได้รับข่าวนี้ด้วย ก็พากันมาที่วัดเพื่อเข้าพิธีกราบไหว้ ทำให้หอหลิงลงนั้นทั้งชั้นบนชั้นล่างเต็มไปด้วยผู้คน เหล่าภิกษุณีก็ยังคงหลับตาสวดมนต์อยู่ พวกที่มาเฝ้าอยู่ก็สงบนิ่งอยู่ ไม่มีการเอะอะ หรือ ทำเสียงดังแต่อย่างใด จะมีก็แต่เด็กชายเซินเซินอิงนี่แหละ เมื่อเห็นสภาพของไต้ซือเมี่ยวซ่านก็แอบหัวเราะว่าทำงีบหลับอยู่ดีนัก พูดได้ยังไงว่าจะสำเร็จพุทธะ เห็นชัดๆว่าทำหลอกเจ้าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวคอยเดี๋ยว เราจะไปทำให้สติตกใจเสียหน่อย รับรองว่าท่านกระโดดโหยงเหยงขึ้นมาแน่ๆ เมื่อเด็กชายเซินอิงคิดได้ดังนั้นแล้ว เขาก็ค่อยๆย่องเข้าไปข้างๆ กล่องไม้ปลาที่เคาะเป็นจังหวะ แล้วก็เหลือบ เลือกหยิบไม้เคาะ กล่องหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ ค่อยๆขยับไปที่หน้าของท่านไต้ซือ แล้วก็ร้องตะโกนขึ้นมาคำหนึ่ง แล้วก็ตีลงไปบนกระหม่อมของท่านไต้ซือ ขณะนั้น แม้จะมีคนเห็นเข้า แต่ก็ห้ามไม่ทันซะแล้ว การตีครั้งนั้น มีชื่อเรียกว่า ตีหัวร้องตวาด เมื่อตีลงไปก็มีลำแสงสีแดงพุ่งออกมา ทุกคนคิดว่าศีรษะของไต้ซือคงจะแตก แล้วก็มีเลือดไหลออกมา แต่เมื่อมองด้วยสติแล้ว แสงสีแดงนั้นก็ค่อยๆพุ่งขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆรวมตัวกัน เป็นรูปธรรมกายของไต้ซือ ประทับยืนขึ้น พระบาทเปล่า ในพระหัตถ์ถือทรงถือแจกันขาวที่มีกิ่งหลิวปักอยู่ การตีครั้งนี้ ทำไมถึงมีเงาภาพเกิดขึ้นล่ะ ทั้งนี้เพราะพระจิตของไต้ซือได้บำเพ็ญจนถึงขั้นไม่ต้องใช้กายเนื้อแล้ว แต่เพราะอยู่ในบนโลกมนุษย์มานาน ฝุ่นกิเลสแปดเปื้อน ทวารกลางกระหม่อมจึงถูกอุดตัน จิตวิญจิตญาณจึงยังไม่สามารถหลุดพ้นออกจากกายเนื้อได้ จนกระทั่งได้รับการตีนี่แหละ ที่ทวารกลางกระหม่อมจึงเปิดขึ้น ดังนั้นจึงอาศัยการตีครั้งนี้ทำให้ละทิ้งกายเนื้อ การซุกซนของเซินอิงนั้นก็เป็นธรรมสัมพันธ์ที่ประจวบเหมาะ ขณะนั้นเหล่าภิกษุณีที่เห็นดังนั้นก็จึงยกมือขึ้นไหว้ ฝูงชนที่มาเฝ้าก็พลอยไหว้ตามกันไปด้วย ต่อมาก็แลเห็นธรรมธรรมกายของท่านไต้ซือลอยสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ค่อยหายเข้ากลีบเมฆไป ทุกคนจึงพากันลุกขึ้น ยงเหลียนลุกขึ้นคลำกายเนื้อของไต้ซือ ปรากฏว่าเย็นเฉียบเสียแล้ว จึงบอกให้พระภิกษุณีช่วยกันสวดมนต์ต่อไป ตนเองและแม่อุปถัมภ์ก็เตรียมตัวเข้าเมืองหลวงเพื่อกราบทูลให้กับราชาเมี่ยวจ้วน ทรงทราบเพื่อจัดการต่อไป ทั้งสองคนลงมาจากหอหลิงหลงแล้วก็เดินออกจากวัด เมื่อเดินออกมาถึงซุ้มประตูวัดก็ได้ยินเสียงพระกระพวน ดังเข้ามาใกล้ๆ มีองครักษ์สองคนขี่ม้าเร็วดุจจะลอยมา เมื่อพบกับบุคคลทั้งสองเข้าก็จึงถามว่า ท่านพระภิกษุณีทั้งสองจะไปไหน เราได้ถือราชโองการจากพระราชาเมี่ยวจ้วน ให้นำพระราชโองการมาที่นี่โดยเฉพาะ รีบๆไปเรียกเจ้าอาวาสคนปัจจุบันมารับราชโองการ ดังนั้นแม่อุปถัมภ์และหยงเหลียนจึงคุกเข่าลงไหว้ราชโองการแล้วให้องครักษ์ทั้งสองเข้ามาในวัด รีบสั่งให้จัดโต๊ะบูชารับราชโองการ เมื่อทุกคนคุกเข่าลงแล้วก็ รอเพื่อจะรับฟังราชโองการนั้น ที่แท้ ราชาเมียวจ้วนก็รู้เรื่องการบรรลุมรรคผลของไต้ซือแล้ว เพราะตอนนั้นราชาเมียวจ้วนกำลังจะออกว่าราชการอยู่นั้น ก็ปรากฏเห็นธรรมกายของไต้ซือมาปรากฏที่หน้าบัลลังก์ประทับยืนอยู่กลางอากาศ แล้วตรัสว่า ขณะนี้ตนได้สำเร็จ บรรลุมรรคผลแล้ว พระพุทธองค์ได้สถาปนาให้เป็นมหาเมตตาสดับเสียงโปรดทุกข์โพธิสัตว์กวนอิม จึงต้องไปที่เขา โปตละโลกาแห่งทะเลใต้ ดังนั้นจึงมากราบลา เมื่อไรที่ราชาเสด็จสวรรคตก็จะมาโปรด ดังนั้นพระราชาเมียวจ้วนจึงมีพระราชโองการให้ทำการลงลักปิดทองพระวรกายของพระโพธิสัตว์ ที่ทรงเหลือไว้ แล้วประทับตั้งไว้ ที่หอหลิงหลงให้คนได้กราบไหว้บูชา และให้เปลี่ยนชื่อหอหลิงหลงเป็นหอเมตตาโพธิสัตว์กวนอิม ภายหลังที่พระโพธิสัตว์กวนอิมได้บรรลุธรรมแล้ว คุณแม่อุปถัมภ์ก็ถูกคนทั้งหลายสถาปนาให้เป็นเจ้าอาวาส เมื่อได้เป็นเจ้าอาวาสก็ออกคำสั่งให้หาช่างไม้ฝีมือเยี่ยม และช่างสีที่เก่งที่สุด มาช่วยกันลงรักปิดทองพระวรกายเนื้อของพระโพธิสัตว์กวนอิม จากนั้นก็ลบชื่อหอหลิงหลงออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นหอเมตตาโพธิสัตว์กวนอิม จากนั้นก็สร้างประตูไว้ที่ตรงกลางหอ แล้วก็นำพระวรกายของเนื้อทองของพระโพธิสัตว์เนี่ยให้มาประทับอยู่ในตู้เพื่อให้คนได้กราบไหว้กันตลอดไป งานที่ทำไปหลายวัน ก็สำเร็จขึ้นเรียบร้อยด้วยดี บัดนี้ประเทศสิ้นหลินกัว นับตั้งแต่พระราชาลงมาจนถึงพระสกนิกร ต่างก็มีความศรัทธาบำเพ็ญกันทั่วหน้า จนกล่าวได้ว่าประเทศสิ้นหลงกัวนั้นกลับกลายเป็นพุทธประเทศไป เพราะทุกคนศรัทธายึด ในพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ต่อมาภายหลังเมื่อราชาเมี่ยวจ้วนเสด็จสวรรคตแล้ว ก็ได้รับการโปรดจากโพธิสัตว์กวนอิมสำเร็จเป็นอรหันต์ ส่วนแม่อุปถัมภ์ก็ถูกสถาปนาเป็นเจ้าอุปถัมภ์แดง หยงเหลียนได้รับการโปรดไปสู่ทะเลใต้ คอยเฝ้าอยู่เบื้องพระบาทเป็นกุมารีเซียนหลง ส่วนเด็กน้อยซุกซนที่ชื่อว่าเซินอิงนั้น นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์บรรลุมรรคผลแล้ว เขาก็เกิดมีปัญญาบรรลุธรรม เดิมทีเขามีญาณของเจ้าอัคนีแดนทักษิณ จิตญาณสูงกว่าผู้อื่น อยู่ครึ่งหนึ่ง เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็ได้รับการโปรดของพระโพธิสัตว์กวนอิมให้เฝ้าอยู่เบื้องพระบาท เขาคือ กุมารสั้นไฉ หลังจากที่พระโพธิสัตว์กวนอิมได้เสด็จไปกราบลาพระราชาเมี่ยวจ้วนแล้ว ก็ลอยละล่องมาตามเมฆ แล้วก็เสด็จขึ้นไปที่เขาโปตละโลกาแห่งทะเลทักษิณอันเป็นที่พำนักของพระองค์ ดินแดนแห่งนี้งดงามประหนึ่งเกาะเนรมิตที่มีรัศมีส่องประกายเจิดจรัสแผ่ไพศาล ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เต็มไปด้วยบุปผาชาติแปลกตาขึ้นอยู่โดยรอบ บรรดาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็พาต่างกันมาต้อนรับเต้นรำ มีดอกบัวขาวในสระส่งกลิ่นหอมจรงจิต ท่ามกลางป่าไผ่สีม่วงนั้น ไผ่สีม่วงที่สูงสูงชะลูดเสียดเมฆเปล่งประกายรัศมีแวววาว ตรงกลางเป็นปทุมอาสน์ที่ส่องฉับพลันรังสีโดยรอบ แต่ก็ยังว่างอยู่ พระโพธิสัตว์เสด็จมาถึงที่นี่ก็ตรัสว่า เจริญพร แล้วเสด็จขึ้นประทับนั่งบนปทุมอาสน์นั้น ซึ่งในวันนั้นตรงกับวันที่สิบเก้าเดือนเก้า สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือวันที่สิบเก้าเดือนยี่เป็นวันประสูติ วันที่สิบเก้าเดือนหกเป็นวันออกพรรษา วันที่สิบเก้าเดือนเก้าบรรลุมรรคผล ซึ่งทั้งสามวันล้วนเป็นวันที่สิบเก้า ซึ่งเรียงจากต้นปีสู่ปลายปีเหมือนกัน เกิด บวช และสำเร็จ แต่ประชาชนก็ถือว่าทั้งสามวันเป็นวันประสูติทั้งหมด ซึ่งง่ายต่อการจดจำ จบบริบูรณ์